รถเสร็จแล้วนะคะที่เอาไป เข้าอู่ <laughs> หม้อน้ำแตกมันเสื่อมสภาพ เพราะว่ารถมันจะ 15 ปีแล้วค่ะ ช่างโทรมาบอกหม่ามี้ก็จะไปเอารถ แล้วก็ได้เวลาที่เตี้ยจะต้องมา เดินเล่นยามบ่ายสาม แล้วก็วันนี้ ไม่มีแดด นะแล้วก็มีลมด้วย ก็เลย เอาเตี้ยมาด้วย เตี้ยไปเอารถกับมามีเพราะว่ามันอยู่แค่ปากซอยเองลูก ประมาณไม่ถึง200 เมตรค่ะ นี่รถของเรา เสร็จแล้วเดี๋ยวมามีเอาเตี้ยขึ้นรถก่อนเตี้ยรออยู่ตรงนี้ลูกเดี๋ยวเตี้ยขึ้นรถก่อนมามีเปิดแอร์ให้นั่งเย็นๆระหว่างที่มามีเฮ้ยอยู่ตรงนี้นี่รถของเราไงเดี๋ยวมามีจ่ายเงินหนูไปนั่งแอร์เย็นๆปะ หนูจะได้ไม่วุ่นวายด้วยเนี่ยดูสิวุ่นวายใหญ่แล้วเนี่ย <laughs> ดูเขานั่งรอมามีมามีไปจ่ายเงินมาลูก 5,600 เตี้ยครับ 5,600เฮ้ยกระดิ่งหางโอเคกลับบ้านหนูก็วิ่งเล่นครบแล้วแหละหนูวิ่งเล่นครบเวลาแล้วประมาณ10 นาทีนะหม่ามีให้หนูวิ่งเล่นครบเวลาแล้วค่อยพาหนูมาเอารถไงงั้นเราขึ้นรถแล้วก็กลับบ้านกันเลยนะ โอ้เขาเก่งมากเลยเขารู้หน้าที่ปกติเนี่ยไปวิ่งเล่นมาก็ต้องเข้ามาทางประตูรั้วใช่ไหมเดินวิ่งเข้ามาแล้วเขาก็จะ มาตรงนี้วันนี้เนี่ยขึ้นรถมาใช่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้ไปเอารถพอลงมาปั๊บอ่ะเขาก็มาจอดตรงนี้เลยเขารู้เลยเพราะว่าหม่ามีวางน้ำซุปให้แล้วพอหม่ามีเปิดฝาเมื่อกี้ปิดฝาอยู่ เปิดฝาเนี่ยเขาก็กินเลย รู้เรื่องเลยอ่ะลูกไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องให้บอกเยอะอ่ะ รู้หน้าที่ทุกอย่างเป็นรูทีนไปวิ่งเล่นยามบ่ายเสร็จแล้วไม่ว่าจะเดินเข้ามาหรือว่าจะนั่งรถเข้ามาก็ต้องมากินซุป <laughs>